ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผม Mister OIL แล้วก็เกม Trollface Quest Classic นะครับผมเราจะมาเล่นให้จบด่านกันเลยไม่รู้ว่าจะมีภาคใหม่ต่ออีกหรือเปล่านะครับผมมาดูกันเลยว่าตอนสุดท้ายจะกวนแค่ไหนไปดูกันเลยเย่ มาต่อกันด่านนี้ด่านที่สภาพถอนปลั๊กตอนนี้ หมุนนี้หมุนนี้ กดค้าง หยุดหมุนเลย แค่นี้ก็ผ่านนะครับผมต่อไปด่านนี้ ด่านติดเกาะ มีตัวอะไรไม่รู้ มีตัวอะไร มีมะพร้าวโยนใส่หัว <laughs> โหเกรียนนี่นะ ต่อไปด่านนี้โอเค โอเคจับภาพแยกคู่กัน ส่วนกัน กวน เช่นเคยต่อไปด่านนี้เราใช้การที่จาก เอานี่ขึ้นมา เรียบร้อยแล้วก็ผ่านเช่นเคยต่อไปด่านนี้ นี่กดปุ่มค้างให้สุด กลายเป็นรายการไม้ทองคำเฉย <laughs> ต่อไปด่านนี้ ไม่รู้ว่าอันดับเราอยู่ตรงไหนนี่หลุดออกมาจากจมูก ควรไหมล่ะควรไหมควรไหมแล้วก็ผ่านอีกแล้วต่อไปนี้ รถมันต้นไม้หนึ่ง สอง กลายเป็นดอกเกียนเฉยเลย แค่นี้ก็ผ่านต่อไปด่านนี้ต้นไม้เกียนโยกกิ่งเล็กของมัน แค่นี้ก็ผ่านนะครับต่อไปด่านนี้ ทานคาสิโน ปกติเราไม่ได้อย่างนี้ แต่เราใช้วิธีแบบขี้โกงแบบนี้ ก็ได้กันพอดี แค่นี้ก็ผ่าน ต่อไปด่านนี้ โทรหาโชว์เป็นที่ครับศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกห้าห้าเลิกแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อย ยังไม่รู้เหมือนกันแค่นี้ก็ผ่านนะครับผมมาดูกันด่านสุดท้าย นี่ก็คือด่านสุดท้ายโมนาลิซานะครับผม ต้องหาจุดที่แตกต่างห้าจุดหนึ่งสองสามสี่ ห้า <laughs> ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าจุดที่ห้ามันเล็กมากครับมักหาไม่ค่อย ไม่ง่ายเท่าไหร่ครับผม ครับ ครับยังไงวันนี้ก็ขอจบการแคสเกมแค่นี้ก่อนนะครับผม อืมหากใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมผมยังไม่รู้เลยว่าจะมีภาคใหม่มาต่ออีกหรือเปล่า เอายังไงวันนี้ก็ขอ อ๋อจบแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ